I made the devil run. I gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run. I broke some.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดลองความร้อนความเย็นเป่าลูกโป่งกันนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ ขวดพลาสติกหนึ่งขวด ลูกโป่งหนึ่งลูก ขวดโหล พร้อมกับน้ำร้อนและก็น้ำเย็นนะครับ ผ้าทำความสะอาด และก็ถาดรองครับ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ที่เราจะใช้การทดลองแล้วนะครับ เรามาทราบข้อควรระวังกันนะครับ หนึ่ง อยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง สอง ระมัดระวังเรื่องความร้อนนะครับ เพราะถ้าเราสัมผัสโดยตรงมืออาจจะพองได้ เมื่อเราทราบข้อควรระวังแล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ หนึ่ง นำลูกโป่งมาครอบปากขวดพลาสติกครับ ปิดให้สนิทนะครับ ให้ได้รูปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนำไปจุ่มในขวดโหล น้องๆลองทายซิว่าระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็น ลูกโป่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ อ่ะ อันนี้คือน้ำร้อนนะครับ อ่า น้องๆเห็นหรือเปล่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงของลูกโป่งนะครับ ส่วนนี้น้ำเย็นนะครับ ลูกโป่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ โอเค อีกรอบนะครับ อ่า ลูกโป่งมีการพองตัวของลูกโป่งนะครับ น้องๆสงสัยหรือเปล่าว่าเมื่อพี่จุ่มขวดลงไปในน้ำร้อน ลูกโป่งถึงพอง และเมื่อจุ่มลงไปน้ำเย็น ลูกโป่งเนี่ยแฟบ ถ้าน้องๆสงสัยเราไปทราบหลักการกันเลย หลักการมีอยู่ว่า เมื่อเราจุ่มขวดลงในน้ำร้อน อากาศภายในขวดจะขยายตัวขึ้น ทำให้ลูกโป่งพองตัว และเมื่อเราจุ่มขวดลงในน้ำเย็น อากาศภายในขวดจะหดตัว ทำให้ลูกโป่งแฟบนั่นเองครับ